ครับผมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิว helicopter นะครับผม ลำนี้ คุณลูกค้าสั่ง ทำสีนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ ดอยหลวงดอยหลวงนะครับผม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ใช้เวลาหลายอาทิตย์เลยนะครับกว่าผมจะว่างทำ <laughs> กว่าผมจะว่างทำนะครับ เนี่ยครับ ดอยหลวงดอยหลวงนะครับผม ทรัพยากร
ดอยหลวงที่ เขาไปติดโซลาร์เซลล์เหรอ
ใช่เหรอ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่เนาะ
<laughs> โอ้โหคนน่าจะอันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้อันนี้ดอยหลวง
ทรัพยากรไงคอยแบบตรวจสอบไง
อ๋ออ๋อมันคนละดอยจ้ะ
อ่า ใช่
อ่ะไป
โอเค ก็ เปิดรีโมท เปิดสวิตช์รีโมทขึ้นนะครับ คันเร่งเอาลงต่ำสุด สวิตช์ ขึ้น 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 แค่นี้เองนะครับให้เป็นรูปของเครื่องบินนะครับเป็นรูปเครื่องบินไว้นะครับโอเค
ถ้ามันเป็นรูปรูปอื่นอ่ะ
แล้ว ไม่ได้ต้องเป็นรูปเครื่องบินเท่านั้น อ่านี่มานี่
รูปแบบรูปโคโยตี้ไม่ได้นะ
โอ้โหเรื่องใหญ่อันนั้นอะ มาดูหัวดูหัว
ดูหัว
อันนี้ก็เป็นเอ้ยไม่ใช่ หัวคอปเตอร์
อ๋อ
อันนี้ปุ๊บมันจะเป็นแม่เหล็กครับดึงออกนะครับแล้วเราก็เสียบปลั๊กแบตที่ helicopter นะครับเสียบแล้วเราก็อย่าเพิ่งไปขยุกขยิก
กั้นหายใจไว้
อ่าจะบินตรงไหนวางตรงนั้นเลยนะครับจะบินฮอตรงไหนให้วางเครื่องไว้ตรงนั้นเลย มันจะขยับอย่างนี้นะครับในการเซตตัว โอเคแล้วก็ ตัวนี้นะครับ alarm
ปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บปิ๊บ ก็ถ้าไล่ตามสายก็สายสีดำอะครับ ดูนะครับ ตามมือครับ จะร้องอย่างนี้นะครับ ก็จะปรับไว้ที่ สามจุดหก นะครับ กดปุ่มตรงนี้ครับตั้งเลยครับ สามจุดหก พอแบตหมดแล้วเดี๋ยวจะร้อง
เหมือนเมื่อกี้
ปี๊บปี๊บเลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็สับสวิตช์ ตัวเนี้ยครับไว้ตรงกลาง สวิตช์ตัวเนี้ยครับตัว
ตัวไหน
C ครับไว้ตรงกลางเดี๋ยวผมจะแปะสติกเกอร์ให้อีกทีนึงนะอีกทีนึงนะครับ เอาไว้ตรงกลางแล้วรอให้ขึ้นไฟเขียวแบบนี้ครับ มองเข้าไปจะเห็นไฟเขียวๆครับเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเห็นไหม ตาเราเห็นนะเนาะ
อืม แล้วเห็นเขียวๆนิดๆน่ะ
อ่ามันจะเป็นไฟเขียวก่อนจะเป็นไฟเขียวจะเป็นไฟส้มกระพริบนะครับ
แล้วก็จะเป็น
รอให้ขึ้นไฟเขียวแค่นั้นเอง
ก่อนจะไฟเขียวก็จะต้องไฟส้มก่อนแล้วก็จะไฟเขียว
อ่า โอเค
แล้วก็จะไฟแดงอ้าวไม่ใช่
อ่ามา ตอนนี้
ไม่ไม่มีการที่จะแบบจะเบรกสักนิดนึงเลย เบรกหน่อยก็ได้
โอเคนะครับ กด ดูนะครับ arm rudder ไปทางซ้ายสี่วิ หนึ่ง สอง สาม สี่
ไป
คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็สับสวิตช์ตัวนี้ครับเอาลงหลังจากที่ arm แล้วต้องรีบสับตัวนี้นะครับอย่าปล่อยค้างนะครับไม่งั้นใบพัดจะไม่หมุนจะต้องทำการ arm ใหม่อีกครั้งโอเคนะครับรอให้หมุนจนสุดเสียงฟัง สุดแล้วเนี่ยเราเร่งขึ้นไปเลยครับหนึ่งขีด หนึ่งขีดที่เนี่ยฮอจะค่อยๆยกตัวเห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามมากทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผมวันนี้จะออกตรวจพื้นที่
ที่ไหน
ริมดอย
แล้วก็กด
ลงก็ปล่อยมือไง
ถ้าหลงออกไป
ออกไปไหนอะ
ออกไปทาง
แบบบินไปไกลแบบไกลมากใช่ไหม
เออ
กดอะไรไม่ถูกก็ ก็ก็เลือกฟังก์ชันตัวเนี้ย เอาลงสุดเลยพอลงสุดปุ๊บฮอจะบินขึ้นไปแล้วก็ลงมาจอดเองอัตโนมัติ แค่นั้นเอง
คืออะไรยูเทิร์นเหรอ
Return to home
อ๋อ return U-turn พะนะอุ้ยบ้านนอก
ใช่ U-turn U-turn ก็ย้อนกลับ Return ก็ย้อนก็ลงก็กลับเหมือนกัน
<laughs>
Return ก็ลงกลับมาจอดกลับมา
ยูเทิร์นนั่นมันรถ
U-turn U-turn ก็ ก็ U-turn
ก็รถไง <laughs> เอ้ยคนบ้านนอกเลยใช้คำศัพท์ได้บ้านนอกว่ะ
เอ่อ U-turn ก็ U-turn สวยงามมากครับผมกับลำนี้นะครับ เอ เอส สามห้าศูนย์ นิ่งมากไม่มีสั่นเลยนะฮะ base track ตรงเป๊ะเลย นะครับผม
อะไรคือแท็ก
track ก็คือใบพัดพอลามันหมุนเนี่ย มันจะต้องเป็นเส้นเดียวกันมันจะต้องไม่แตกเออลืมเลย
คำถาม
ลืมลืมลืมโทษทีครับลืม
อะไรเหรอ คืออะไรอ่ะ
สวิตช์ตัว A บิน auto ลืม
อ๋อ
อันนี้บิน auto เลขแปดครับสวิตช์ตัว A นะครับ
มืดจะมืดไปหน่อย
อ่ามันจะมืดไปหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่า บิน auto เลขแปดนะครับผมดูฮอดูฮอยกเลิกก็ตัวนี้ครับยกเลิก เดี๋ยวผมจะแปะสติกเกอร์ให้นะครับ พอเราใช้สติ๊กเกอร์ใช้น้อยๆใช้ใช้น้อยๆดันน้อยๆมันไม่เปลืองมันไม่เปลืองหรอก
อย่าเปลือง เกี่ยวไหม เกี่ยวไหม
มันจะถ้าดันเยอะมันจะ โยกแรง ดูจะเอาสูงขนาดไหนก็บินขึ้นไปครับ โอ้โห
มาสูงได้ขนาดไหน
โอ้โหนู่นแล้ว สูงจนแบตหมดนั่นแหละ
คืออะไรวะสูงจนแบตหมด
สูงจนคลื่นหลุดนั่นแหละ <laughs>
สูงจนแบตหมดไปยังไงวะ
คอปเตอร์สเกลเขาจะไม่บินสูงกันเขาจะบินแค่ในระดับสายตาความสูงไม่เกินสี่ สามเมตรประมาณนั้น บินสูงไปก็ไม่สวย มันก็จะเห็นแบบเป็นก้างๆอะไรเงี้ย บินนานมากตัวนี้เป็นการทดรอบ ทดเฟืองให้ใหม่นะครับ ก็คือ ประมาณเกียร์หนึ่งอะครับเกียร์หนึ่งเกียร์ slow อะไรพวกเนี้ยครับ
เกียร์สอง
อ่าเกียร์สองก็จะไวหน่อยอันนี้เกียร์ slow ครับ
เกียร์สาม นี่ไหม
ไม่มี มีที่ไหนล่ะ <laughs> ก็พูดไป
<laughs>
โอเคแบตไม่หมดหรอกเดี๋ยวผมเอาลงแล้วกัน
เรา เราชอบกวน
ถ้าแบต ถ้าแบตหมดมันก็จะดังติ๊กๆแค่นั้นเองเดี๋ยวผมไปเอาลงที่โล่งๆดีกว่า
เราชอบกวนช่าง แล้วช่างก็จะ หงุดหงิด เย็บ
โหนิ่งมากเลยเหมือนแขวนไว้เลยเอาคันเร่งลงประมาณหนึ่งขีดนะครับ เห็นไหมครับฮอจะค่อยๆหย่อนตัวลงเองในขณะที่หย่อนตัวเราก็สามารถเลือกตำแหน่งที่จะลงได้ครับ เห็นไหมครับฮึด ฮึด
หนึ่ง
ฮึด
สองสาม
ฮึด ฮึด แล้วก็ยกเลิก
ตัดคันเร่ง
ตัดคันเร่ง เท่านี้เองนะครับผมก็แนะนำให้เล่นตอนลมนิ่งๆไม่มีลมนะครับจะเล่นมันมาก นะครับ กับ helicopter ดอยหลวงลำนี้นะครับผมก็พรุ่งนี้ก็ทำการจัดส่งนะครับไปแอวเหนือเลยนะครับผม <laughs> ใช้ศัพท์เขาไม่ค่อยเป็นหรอก
แอลเหนือ
แอลก็ไปเที่ยว
ไปปะกัน
พบกัน
อ้าฉลาดนี่หว่า
ไม่แสนรู้
<laughs> ขอมือหน่อย <laughs> อุ๋ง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  คอยคอยคอยเอาไม่ใช่
อ๋อ เยอะละเยอะละ เสร็จแล้วนะครับกับ helicopter ดอยหลวงลำนี้นะครับผม เลิกเล่นนะครับก็ ดึงแบตเตอรี่เดี๋ยวดูแบตให้นะครับเหลือเท่าไหร่ สามจุดเจ็ดเจ็ด ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว เมื่อกี้นี้ถ้าอีกประมาณสัก
แต่เราเอาลงก่อน
สามสิบสี่สิบ วิก็ก็คงร้องแล้วล่ะครับก็ถือว่าประหยัดพลังงานนะครับ ไม่ร้อนเลย อ่าอุ่นๆจะว่าไม่ร้อนเลยก็ไม่ใช่ก็อุ่นๆ motor speed ฮะอุ่นๆ ตัวนี้เล่นสามเซลล์ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วเราก็ปิดรีโมท
หนูจะ
แค่นั้นเองนะครับผม
หนูจะไปแอวเหนือแล้วจ้า
นึกว่าจะไม่ได้บินซะแล้วนะครับเพราะว่าลมแรงมาก
ลมแรงมาก เราจะได้บินกันนี่แหละ
ลมแร งแรง
กี่โมงแล้ว หกหกโมงกว่า
เอาละ ก็
ฝากช่องให้หนูหน่อยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำ
มานมานมานมันไม่ใช่
ฝากช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อยากจะติดต่องานประกอบซ่อมเซ็ตทาง Facebook พิมพ์ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรี ติดต่อทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
หิวน้ำเหรอ
อือฮึ คอแห้ง